โอเคค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องของ ฮิสโตแกรม นะคะ เป็นหัวข้อที่ 3 ในสถิติม.2 นะคะ ซึ่ง ฮิสโตแกรม เดี๋ยวเรามารู้จัก ฮิสโตแกรม กันก่อน ฮิสโตแกรม มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นักเรียนบางคนก็อาจจะมองว่าคล้ายๆกับแผนภูมิแท่งเลยนะคะ โอเค มันมีความคล้ายคลึงกันมาก นักเรียนเรามารู้จักกันก่อน ฮิสโตแกรม ก็จะมีลักษณะคล้ายกับแผนภูมิแท่งตามที่นักเรียนบอกนะคะ และฮิสโตแกรมนะคะ จะมีข้อแตกต่างตรงไหน คือจะสามารถนำเสนอข้อมูลในแบบช่วงได้ด้วย คือนอกจากจะ มีนำเสนอข้อมูลในรูปแบบช่วงได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นค่าเดียวได้ด้วยนะคะ ส่วนแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งจะนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพได้ด้วยนะคะ แล้วก็เชิงปริมาณแต่เป็นเชิงปริมาณแบบค่าเดียวนั่นเองนะคะนักเรียน โอเค ซึ่งวันนี้เราก็จะสามารถเขียนฮิสโตแกรมได้ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ เดี๋ยวเราไปเขียนฮิสโตแกรมกันเลย ในตัวอย่างที่1นะคะวันนี้ตัวอย่างที่1นะคะของเรา ตัวอย่างที่1ของเราก็คืออะไรคะลูก นักเรียนสมมติเขาให้ข้อมูลเรามาเนี่ยเขาบอกเราว่า ผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์จำนวน10ข้อ นี่คือจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกนะ เป็นดังนี้นะคะ ก็คือ5ข้อเนี่ยก็คือ ตอบถูกนักเรียนตอบถูก5ข้อเต็ม10เนี่ยตอบถูก5ข้อเต็ม10เนี่ยตอบถูก4ข้ออย่างนี้นะคะ ซึ่งในการเขียนฮิสโตแกรมก็มีหลักการ3ข้อย่อยดังนี้นะคะ คือหลักการแรกก็คือ แบ่งข้อมูลออกเป็นช่วง หรือว่าถ้าข้อมูลน้อยเราสามารถเอาตัวข้อมูลเนี่ยมาสร้างได้เลย อย่างเช่นข้อมูลตัวนี้นะคะนักเรียนคะ มาดูก่อนค่าต่ำสุดเท่าไหร่คะลูก ค่าต่ำสุดเท่าไหร่คะ อันนี้ต่ำสุดคือ3สูงสุดคือเท่าไหร่คะ10โอเค ต่ำสุดสูงสุด3แล้วนักเรียนดู มันเนี่ยมีเท่านี้เนี่ย ต่ำสุด3จาก3ไล่ไป4 5 6 7 8 9 10น้อยไหมคะ น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาสร้างได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาสร้างได้เลย คือไม่ต้องแบ่งออกเป็นช่วง เพราะว่าข้อมูลเรามีจำนวนน้อย ต่อไปอย่างที่2ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องไปสร้างตารางแจกแจงความถี่ค่ะ ซึ่งตารางแจกแจงความถี่จะสร้างยังไงนักเรียนมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนตารางนักเรียนก็เริ่มแรกนักเรียนก็ต้องมาสร้างตารางก่อนนะคะ ตารางแจกแจงความถี่นะคะ สร้างเป็น2คอลัมน์ ซึ่งคอลัมน์แรกก็คือเขาให้ข้อมูลอะไรเรามาลูก เขาให้ข้อมูลจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูก คือตัวเลขพวกนี้เนี่ย ตัวเลขพวกนี้เนี่ย มันเป็นจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนเลยค่ะ จำนวนข้อ ที่ตอบถูก ที่ตอบถูกนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นความถี่เลยค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นความถี่เลยนะคะนักเรียนคะ โอเคเนาะ คือด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าตรงนี้ สีชมพูตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาเป็นข้อมูลของโจทย์ ส่วนด้านหลังสีเขียวที่ครูไฮไลท์ก็คือเป็นความถี่ ซึ่งทีนี้ต่ำสุดเนี่ยข้อมูลของเราต่ำสุดเนี่ยคือเท่าไหร่ลูก ต่ำสุดเนี่ยคือ3ต่ำสุดเนี่ย3เราก็มาเขียน3สูงสุดคือเท่าไหร่คะ10 3แล้วมันมีเลข4ด้วยก็3 4มันมีเลข3นะคะ เราดูข้อมูลก่อนก็ได้ แล้วก็มีเลข4ค่ะ มีเลข5ไหมคะ มีเลข5ด้วยค่ะ มีเลข6ไหมคะ มีค่ะ มีเลข7ไหมคะ มี8ล่ะคะ มี9มี และก็มี10ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมันไล่ตั้งแต่3ไปถึง10เลย เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนเลยค่ะ3 4 5 6 7 8 9 และ10โอเคนักเรียน จากนั้นเรามาดูความถี่ ความถี่คืออะไร ความถี่ก็คือจำนวนของตัวมัน จำนวนของตัวมันอย่างเช่นครู3 3มีกี่ตัว3มันมีกี่ตัว3นักเรียน3มันมีกี่ตัวคะลูก3มันมี1ตัว3มันมี1ตัวก็เขียน3ค่ะ3มันมี1ตัวนะ ต่อไปนักเรียน4มีกี่ตัวคะ4มีกี่ตัวคะ มีกี่ตัวคะ ช่วยครูนับหน่อยค่ะ4มี3ตัว4มี3ตัว1 2 3 4มันมี3ตัว แล้ว5ล่ะคะ5 5มี4ตัว1 2 3 4โอเค6ล่ะคะ6มีกี่ตัวคะลูก6มีกี่ตัวคะ6มี1ตัว7มีกี่ตัวคะลูก7มี4ตัวเห็นไหม1 2 3 4 4ตัว8มีกี่ตัวคะ8มี2ตัวโอเค9มีกี่ตัวคะลูก9 2 ตัว 10 มีกี่ตัวคะลูก เหลือกี่ตัวสุดท้ายละ เหลือ 3 ตัวสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้น 10 ก็มี 3 ตัว โอเค โอเค ครูขอสร้างตารางเพิ่มนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ครูสร้างตารางแจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เรียกว่าตาราง แจกแจง ความถี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นะคะ ต่อไปพอเราสร้างตารางแจกแจงความถี่ พอเราสร้างอันที่2เสร็จแล้ว เราจะไปถึงขั้นตอนที่3 ก็คือเราจะไปสร้างฮิสโตแกรมนั่นเองนักเรียน เราจะไปสร้างฮิสโตแกรมนั่นเอง เราจะไปสร้างยังไงลูก เราจะไปสร้างยังไง ก็มาอีกหน้าหนึ่ง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราต้องอ้างอิงข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่นะคะ ครูขอ copy ตารางแจกแจงความถี่ก่อนนะคะ โอ้ อ้าว เมื่อกี้เรา copy แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอ copy อีกสักหนึ่งรอบนะคะ โอเค นักเรียน ทุกครั้งที่เราจะสร้างฮิสโตแกรม เราต้องมีตารางแจกแจงความถี่มาเป็น guideline ให้เรา โอเคไหม เราต้องมีตาราง เราต้องสร้างตารางแจกแจงความถี่เสมอ จากนั้นเวลาเราจะสร้างฮิสโตแกรม ก็คือฮิสโตแกรมก็เหมือนกับแผนภูมิแท่ง ต้องมีแกนในแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งแกนในแนวตั้ง fix เลย ครูให้ตายตัวเลยเป็นความถี่แล้วกันนะคะ ส่วนแกนในแนวนอนเป็นค่าของข้อมูล ซึ่งเราก็ต้องสร้างไอ้นี่ก่อน เพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นแบบ ไกด์ให้เราในการสร้างของฮิสโตแกรม ทีนี้เรามาสร้างลูก สร้างเลย ช่วยครูสร้างนะคะ นักเรียนคะ สร้างแกนก่อนค่ะ ในแนวตั้ง แล้วก็ในแนวนอน ซึ่งแกนในแนวตั้งเสมอมันคืออะไรคะ ความอะไรคะ ความถี่ นักเรียนก็มาเขียนเลยค่ะ ความถี่ ความถี่นะคะ โอ้ยลายมือไม่สวยนะคะ ขอเขียนใหม่นะคะ ความถี่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าดีขึ้นนิดนึงค่ะ ความถี่นักเรียน ต่อไปอีกอันนึง ความถี่เนี่ยสีเขียวเขียนไปเสร็จแล้ว อีกอันนึงก็คือสีชมพู อันนี้เราเขียนความถี่ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราเขียนสีชมพูก็คือจำนวนข้อที่ตอบถูกใช่ไหมคะ มาเขียนเลยค่ะ ก็คือแกนในแนวนอนก็ต้องเป็นจำนวนข้อที่ตอบถูก โอเค นักเรียน จำนวนข้อที่ตอบถูกต่ำสุดเราคือเลข 3 เราไล่ไปหา 10 ใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนค่ะลูก 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค แล้วความถี่เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ ต่ำสุดที่เท่าไหร่คะ ต่ำสุดที่ 3 สูงสุดที่ 4 เราก็ไล่ไปเลยค่ะ นักเรียนไล่ 1 2 3 4 บางคนเห็นบรรทัดเหลืออาจจะเขียนเพิ่มก็ได้นะคะ 5 อาจจะไม่ 4 มากก็ได้ แบบ ไม่สิ้นสุดแค่สูงสุดก็คือเลข 4 อาจจะเลยไป 5 เลยก็ได้แล้วแต่ ต่อไปนักเรียน อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลค่าเดียวตัวเดียว ทำไมถึงบอกว่าเป็นข้อมูลค่าเดียวตัวเดียว เพราะว่ามันเป็นเลข 3 ตัวเดียว มันไม่ใช่ช่วง เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ย เวลาเราจะเขียนฮิสโตแกรมเนี่ย เราต้องเขียนคล่อมค่ะ ดูนักเรียนดูจำนวนข้อที่ตอบถูกมี 3 ข้อมีจำนวนความถี่เท่าไหร่คะ 1 3 ข้อความถี่ 1นี่ เขียนคล่อมเลยนะคะ เขียนคล่อมเลยนะคะ 3 ข้อความถี่ 1 นะคะ ต่อไปนักเรียนจริงๆเนี่ยมันต้องตรงนะคะนักเรียน <laughs> แต่ของครูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ ต่อไป ตอบถูก 4 ข้อค่ะ 4 ข้อมีความถี่เท่าไหร่คะ 4 ข้อความถี่เท่าไหร่คะ ความถี่ 3 4 ข้อความถี่ 3เขียนเลยลูก 4 ข้อความถี่ 3 นี่นะคะ ก็ ให้มันตรงนะคะ 4 ข้อความถี่ 3 นี่นะคะ 3 ข้อความถี่ 1 นี่นะคะ ต่อไปนักเรียน 5 ข้อความถี่เท่าไหร่คะ ความถี่ 4 ไปเลยค่ะ 5 ข้อความถี่ 4 นะคะ สูงขึ้นนะคะ คือของครูเนี่ยครูไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด มันจะไม่ตรง แต่ของนักเรียนมันต้องสวยนะคะ 6 6 1 6 ข้อ ตอบถูก 6 ข้อความถี่ 1 นะคะ ตอบถูก 6 ข้อความถี่ 1 นะคะ ไปต่อ ไปต่อ นักเรียน ไปต่อ 7 ข้อตอบถูก 7 ข้อความถี่เท่าไหร่คะความถี่ 4 ตอบถูก 7 ข้อเขียนคร่อมนะคะความถี่ 4 นี่ค่ะ ตอบถูก 7 ข้อโอ้เอียงมากนะคะ ความถี่ 4 นะคะจริงๆต้องตรงค่ะ ต่อไปตอบถูก 8 ข้อ 8 ข้อความถี่เท่าไหร่คะลูกความถี่เท่าไหร่คะความถี่ 2 ตอบถูก 8 ข้อความถี่ 2 นักเรียนเขียนเลย ตอบถูก 8 ข้อความถี่ 2 ต่อไปตอบถูก 9 ข้อความถี่แล้วไหร่คะความถี่ 2 2 อีกแล้ว 2 อีกแล้ว ต่อไป 10 ข้อความถี่ 3 โอเคอ่ะเรียบร้อยนักเรียนเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ อ่ะอันนี้เป็นการเขียน ฮิสโทแกรมนะคะอันนี้เป็นการเขียนฮิสโทแกรมจากค่าค่าเดียวจาก ข้อมูลตรงนี้ที่ให้ค่าค่าเดียวก็คือเป็นตัวเลขตัวเดียวแต่ถ้าข้อมูลเป็นข้อมูลต่อเนื่องหรือเป็นช่วงจะเป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบตัวอย่างที่ 2 คือเขาเนี่ย อันนี้คือตาราง แจกแจง ความถี่นะคะ เขาเนี่ยเขียนเรียบร้อยแล้วคือเขาไม่ได้เขียนแค่เลข30อย่างเดียวแต่เขาเนี่ยบอกว่าตั้งแต่30ถึง30แต่น้อยกว่า35แสดงว่ามันจะเป็น30ไปจนถึง 34.99999 ไม่รู้9เท่าไหร่แหละอ่ะแต่ว่าไม่ถึง35นะคะแล้วก็35ถึง40 40ถึง45 45ถึง50และ50ถึง55ซึ่งพวกนี้เนี่ยต้องมีช่วงที่เท่ากันด้วยนะคะนักเรียน30ถึง35 35ถึง40คือมันต้องเท่ากัน มันต้องเป็นช่วงที่เท่ากันแล้วก็เขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นความถี่นะคะจากนั้นเราจะมาเขียนฮิสโทแกรมยังไงเวลาเขียนก็คือ แกนแนวตั้งเนี่ยจะเป็นความอะไรเสมอคะความถี่เสมอนะคะ ส่วนแกนในแนวนอนก็จะเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนชั่วโมงในการทำงานโอเคทีนี้นักเรียนดูว่า จำนวนชั่วโมงในการทำงานมันคือแนวนอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูคอลัมน์นี้นะคะคอลัมน์ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือเริ่มต้นที่30ค่ะ30แล้วไปเท่าไหร่คะ35 35นี่ค่ะ40 45 50ไปถึง55เลยนะคะ นักเรียนก็มา30 35 40 45 50 55ทีนี้นักเรียนสังเกตตรงนี้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เขียนคอม ไม่ได้เขียนคอมเหมือนเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มันจะเป็นคอมแบบนี้เพราะว่ามันเป็นตัวตัวเดียวค่าค่าเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเขาไม่ได้เขียนคอมเหมือนเมื่อกี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นข้อมูลแบบต่อเนื่องมันเป็นช่วง มันเป็นช่วงคือ30ถึงเท่านี้นะ30ถึง 34.99 คือน้อยกว่า35ก็คือ 30 ก็คืออยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นค่าค่าเดียว มันบอกว่าถ้า 31 ก็คืออยู่ตรงนี้ 32 อยู่ตรงนี้ คือไล่รวมไปด้วย คือไล่ยาวไปนะคะ ไล่ยาวไปถึงน้อยกว่า 35 ก็คืออยู่ตรงนี้ ก็เลยต้องเป็นขีด สามารถขีดได้เลย สามารถขีดได้เลยค่ะ เป็นขีดได้ตรงนี้เลยค่ะ เป็นขาของมันมุมของมันนะคะ มุมของสี่เหลี่ยมเนี่ยจะอยู่ที่ตัวเลขได้เลย ไม่ต้องคร่อมได้เลย นักเรียน แต่ถ้ามันอันนี้ข้อมูลเนี่ยเป็นช่วง ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ถ้าข้อมูลเป็นค่าค่าเดียวแบบนี้ ค่าค่าเดียวแบบนี้ ถ้ามันเป็นค่าค่าเดียวแบบนี้ มันจะคร่อม เพราะว่ามันไม่ต่อเนื่อง โอเคไหม มันไม่ใช่ช่วง แต่ถ้ามันเป็นช่วงหรือต่อเนื่อง มันจะเป็นแบบนี้ นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ นักเรียนต้องแยกให้ออกนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้ครูจะมาพาอ่าน ตอนนี้ทุกคนเขียนฮิสโทแกรมเป็นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมา วิเคราะห์ มาอ่านฮิสโทแกรม อ่านยังไง อย่างเช่น ครูถามว่า ข้อ 1 มีจำนวนนะคะขอย่อนิดนึงนะคะ มีจำนวนนะคะ นักเรียน ในห้อง กี่คน นักเรียนนิดนึงครูขอย้อนนิดนึงเพราะว่าครูลืม แจ้งนักเรียนไปครูลืมบอกนักเรียนไปว่าเวลาเราจะเช็คว่านอกจากที่เราเนี่ยขีดครบแล้วเนี่ย ที่เราเนี่ยขีดครบแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ยว่าเราเนี่ยเขียนตรงนี้ลงไปในตารางแจกแจงความถี่ครบไหมเนี่ย อีกวิธีหนึ่งในการเช็คว่าเราไม่ลืมตัวไหนนะเราเอาข้อมูลตัวด้านบนเนี่ยเราเอาข้อมูลด้านบนเนี่ยมาเขียนใส่ในตารางแจกแจงความถี่ครบแล้วก็คือด้านบนเนี่ยครูนับแล้ว1 2 3 4ทั้งหมดมี20ตัว มานับด้านล่างด้านล่าง ต้องนับที่ช่องความถี่นะคะ นับค่ะ ได้4นะคะเป็น8ค่ะ8แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น9นะคะ9ก็13ค่ะ15นะคะ20ค่ะ20ตัว20ตัวเท่ากันพอดีแสดงว่าครบไหมคะครบโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือรวมความถี่รวมคือเท่าไหร่คะ20ถ้าเขาถามว่านักเรียนมีจำนวนนักเรียนในห้องกี่คนนักเรียนสามารถเอารวมความถี่ได้เลยก็คือรวมความถี่ก็คือกี่คนคะ กี่คนคะ20คนได้เลยค่ะ ตอบเลยค่ะตอบ20คน แต่บางคนไม่อยากดูจากตารางแจกแจงความถี่อยากดูจากฮิสโตแกรมดูจากฮิสโตแกรมก็ได้เหมือนกันก็คือยังไงนักเรียนก็ดู 3เนี่ยมีกี่คนคะ1แล้วก็4มีกี่คนคะ3 5มีกี่คนคะ4 6มีกี่คน1 4 2 2 3นักเรียนก็เอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาทำอะไรกันคะบวกกันก็จะได้เท่าไหร่เหมือนกันคะ20คนเหมือนกันทุกคนโอเคไหม โอเคใช่ไหมทำได้เนาะโอเคไปต่อค่ะถ้าสมมติว่าต่อไปครูถามว่า ข้อ2ข้อ2ข้อ2ครูถามว่า นักเรียน ที่ได้คะแนน ต่ำสุดคือเท่าไหร่คะ นักเรียนที่ได้คะแนนที่ต่ำที่สุดคือเท่าไหร่คะ โอเคเราดูจากฮิสโทแกรมได้เลยคือ3คะแนนโอเค แล้วต่อไปครูถามว่านักเรียน ที่ได้คะแนน สูงสุดค่ะสูงสุดคือเท่าไหร่คะ เมื่อกี้3อันนี้ก็10คะแนนนะคะ โอเคไหมคะโอเคเนาะทุกคน ต่อไปนักเรียนข้อ3ข้อ3ข้อ3ลูก เรามาดูจากฮิสโทแกรมเลยแล้วกันนะคะข้อ3ครูถามว่า ข้อ3ครูถามว่า นักเรียน ที่ได้คะแนน ตั้งแต่7คะแนน ขึ้นไป มีกี่คน นักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่7คะแนนขึ้นไปมีกี่คนแสดงว่า รวม7คะแนนไหมคะเนี่ยรวม7คะแนนไหมคะเนี่ย1 2รวมใช่ไหมคะแสดงว่ารวม7 8 9 10 7คะแนนเนี่ยมีกี่คนคะ4บวกอีก2บวกอีก2บวก3 4บวก2เป็น6บวกอีก2เป็น8บวกอีก3เป็น11เพราะฉะนั้นมีกี่คนคะ11คนแบบนี้เลยและคำถามสุดท้ายของวันนี้ที่ก่อนที่เราจะจบการก็คือครูถามว่า ครูถามนักเรียนว่า สรุป ฮิสโทแกรม นี้ คือนักเรียนคะถ้าเขาถามว่าสรุปเนี่ยนะคะถ้าเขาถามว่าสรุปเนี่ยนะคะคือมันเป็นคำถามปลายเปิดนักเรียนสามารถตอบได้หลายรูปแบบเลยแล้วแต่ว่านักเรียนจะตอบแบบไหนก็ได้จะตอบแบบไหนก็ได้อย่างเช่นสมมติครูตอบว่า ครูตอบว่า สมมติครูตอบว่า สมมติแนวทางการตอบนะคะข้อที่1ครูตอบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ ได้ 5 คะแนน และ 7 คะแนน อย่างนี้ครูรู้ได้ไง นักเรียนส่วนใหญ่ได้ 5 คะแนน และ 7 คะแนนครูรู้ได้ไง 5 คะแนนและ 7 คะแนน เพราะว่ามันมีความถี่เป็นยังไงคะ สูงที่สุดก็คือ 4 กับ 4 5 คะแนนและ 7 คะแนนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ หรือว่านักเรียนไม่ชอบอ่ะเปลี่ยนไม่อยากตอบแบบข้อไม่อยากตอบแบบครูเลยนักเรียนส่วนใหญ่ ก็เปลี่ยนหรือว่านักเรียนจะเอาเป็น นักเรียน อะไรดีคะ ได้คะแนน ต่ำสุด 3 คะแนน 1 คน และ สูงสุด และได้คะแนนดีกว่านะคะและได้คะแนน โอ้ย ใหญ่เกินไปค่ะและได้คะแนน สูงสุด 10 คะแนน 3 คนแบบนี้ก็ได้คือนักเรียนจะตอบแบบไหนก็ได้นะคะเรียนโอเคไหมคะหรือว่านักเรียนไม่อยากตอบแบบครูนักเรียนจะอยากตอบแบบว่า มีคนที่ ยังไงดีได้น้อยกว่า6คะแนน ได้น้อยกว่า6คะแนนก็คือตั้งแต่5ลงไปใช่ไหมคะ5 4บวก3บวกอีก1มีคนได้คะแนนน้อยกว่า6คะแนนก็คือ มีอยู่8คนแบบนี้ก็ได้นักเรียนจะตอบแบบไหนก็ได้นักเรียนโอเคไหม คือถ้าเขาบอกให้สรุปฮิสโตแกรมนะคะก็คือนักเรียนสามารถสรุปยังไงก็ได้แต่ว่าต้องสรุปแบบที่ฮิสโตแกรมมันบอกข้อมูลไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาสรุปว่า สรุปฮิสโตแกรมนี้สรุปว่ามีคนได้2คะแนนอะไรเงี้ยมีไหมคะมีคนได้2คะแนนไหมคะ ไม่มีเนาะ ก็คือสรุปยังไงก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยแต่ว่าแค่สรุปในที่ฮิสโตแกรมมันมีโอเคเนาะ ทุกคนโอเคใช่ไหมคะทุกคน โอเคไหมคะก็คือ ถ้าเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย เดี๋ยว วันนี้นะคะครูสั่งการบ้านนักเรียนนะคะ สถิตินะคะงานที่3 1ข้อนะคะก็คือ1ข้อนะคะ ซึ่งมี4ข้อย่อยนะคะก็คืออันแรกให้นักเรียนสร้างฮิสโตแกรมซึ่งก่อนที่นักเรียนจะสร้างฮิสโตแกรมมาเนี่ยนักเรียนก็ต้องสร้างอะไรก่อน ข้อที่1ก็ต้องสร้าง ตารางแจกแจงความถี่ก่อนต้องมีตารางแจกแจงความถี่นะทุกคนแล้วก็ไปตอบคำถามมาแล้วเขาบอกว่าสรุปข้อมูล จะสรุปอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะตามใจฝันของนักเรียนเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้เลยนะคะคุณครูฟ้าวิปนะคะไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ